อ่า ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชน ที่รักทุกท่านครับ ผมโซโทแม็ก วิทูลหัสภาคนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่ให้ความสนใจในเรื่อง การบ้านการเมืองวันนี้นะครับ จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับพี่น้อง ที่เราจะมาคุยเรื่องการเมือง หลังจากเราเสร็จการเลือกตั้งในระดับจังหวัด คือสมาชิกสภา จังหวัดมา ผมเชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องครับว่า พี่น้องคงรอคอย การเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้น ตรงจุดนี้นะครับพวกเราในในนามทีมพลังโพธิ์เสด็จ นะครับเราเตรียมความพร้อมมาไม่น้อยกว่าสามปี ที่จะเดินไปพบปะพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิก เก่านะครับแล้วก็ สมาชิกใหม่ ที่เดินเข้ามารวมอุดมการณ์กับเรา เพราะฉะนั้นคณะและทีมงานวันนี้เขาเรียนพี่น้องประชาชนว่าเรามีความพร้อมเต็มที่นะครับพอตลอดเวลาที่เราเดินกันมานี่เราเชื่อเหลือเกิน ว่าเราได้รับการสะท้อนปัญหามาจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน มากมาย จนกลายมาเป็น นโยบายนะครับวันนี้นโยบายเรารวบรวมมาจากปัญหาที่เกิด และแนวคิดที่เราจะพัฒนาเทศบาลตำบลโพธิ์เสด็จในอนาคต เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับพี่น้องผมเชื่อเหลือเกินว่า สมาชิกของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่า หรือว่าสมาชิกใหม่ที่เดินเข้ามา วันนี้เต็มที่และมาด้วยจิตสาธารณะที่พร้อมที่จะเป็นตัวแทนของพี่น้อง ชาวตำบลโพธิ์เสด็จ เป็นโอกาสนี้ผมบอกกันตรงๆเลยว่าเทศบาลตำบลโพธิ์เสด็จโดยเฉพาะเสียงข้างหน่อยขอบพระคุณมากๆครับ เอาเลย ครับครับ เมื่อวันสมัครจริงเลย เดี๋ยว ขัดจังหวะขอบคุณครับขอบคุณครับ
นายกไปก่อนนายกไปก่อนนายกได้ไม่รื้อ ไอ้หน้าน่ะยกที่ระมัดเลยเลยหน้านี่มัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ก็อยากก็อยาก อ่าอ่าเชิญเชิญ ขัดจังหวะหนึ่งโทษโทษ เดี๋ยวขอสักเหลือสักหนึ่งพวง
เอาสักพวงให้บ้าพวงกันเลย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆแล้วผมขออนุญาตนิดนึงนะครับมันจะขัดจังหวะอ่าขัดจังหวะอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอหมอหลังจากอ่าผมพูดเสร็จนะ นะนะเขากำลังเล่นขออนุญาตแป๊บนึงอ่าเพราะว่ามันจะคาดตอนในเรื่องของการอ่าการการ นะ ช่วยนะ ใครยังไม่ได้ ได้นะ ครับพี่น้องครับอ่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราวันนี้ อ่ามีทั้งสมาชิกใหม่ แล้วก็ เป็นสมาชิกเก่า อ่าที่ผ่านมา แล้วก็มาร่วมมุด <coughs> ร่วมอุดมการณ์กับเราวันนี้ ซึ่งอย่างที่ผมบอกแล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในพลังโพธิ์เสด็จคือ การเก็บเกี่ยวปัญหาที่มันเป็นปัญหาซ้ำซาก โดยเฉพาะสมาชิกสภาเทศบาลที่เป็นอยู่ นะครับสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาที่เป็นปัญหาซ้ำซากไม่ได้รับการแก้ไข และสมาชิกสภาเทศบาลในตำบลโพธิ์เสด็จที่เป็นเสียงส่วนน้อยในอดีต วันนี้เดินมาฟังนี้เอาปัญหามาบอกผมว่าเป็นปัญหาที่ถูกนำเสนอไปแล้วไม่ได้รับการแก้ไข เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำซาก เพราะฉะนั้นเป็นปัญหาเร่งด่วน ที่พบกันอยู่บ่อยๆทุกๆปีเพราะฉะนั้นนี่คือแนวคิดของเราเอามารวบรวมปัญหาเหล่านั้นให้มาเป็นนโยบายเพื่อที่จะพัฒนาเทศบาลตำบลโพธิ์เสด็จ เทศบาลตำบลโพธิ์เสด็จนี่มีพื้นที่อยู่ยี่สิบกว่าตารางกิโลเมตร มีประชากรอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าคน งบเกือบเกือบร้อยล้านพี่น้องครับ ถ้าตั้งใจจะพัฒนา โดยยึดหลักการว่าเราต้องใช้หลักธรรมาภิบาล นั่นหมายถึงว่าการบริหาร ราชการการบริหารทางการเมือง ที่จะต้องทำให้ ให้มีความเป็นธรรม ไม่มีความลำเอียงไม่มีอคตินี่คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในทีมพลังโพธิ์เสด็จในอนาคตถ้าเมื่อเรามีโอกาสเข้าไปบริหารเพราะฉะนั้น การพัฒนาเทศบาลในระดับนี้ผมเชื่อเหลือเกิน ผมอยู่เทศบาลนครนครศรีธรรมราชมางบพันกว่าล้าน เราก็สามารถที่จะได้มีโอกาสทักท้วงได้นำเสนอปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหามาโดยตลอดเพราะฉะนั้นทุกปัญหาเหล่านั้นนะครับหลังจากเรารับฟังพ่อแม่พี่น้องแล้วผมเชื่อเหลือเกินว่าเราทำงานภายใต้ แนวคิดที่ว่าเรารู้ปัญหานะครับแล้วเราคิดเป็น แล้วก็ต้องทำได้ สุดท้ายพี่น้อง เราก็จะต้องทำทันที นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นแนวคิดหลักๆของเราว่าเรารู้ปัญหาคิดเป็นทำได้แล้วเราทำทันที นี่คือสิ่งที่เราตั้งไม่มั่นเป็นเป็นสโลแกนหลักเลยครับต่อสุดท้ายเมื่อเราทำได้ตามสโลแกนเทศบาลคุณภาพก็จะเกิดขึ้นเทศบาลคุณภาพคือเทศบาลที่มีการบริหารจัดการที่ดีภายในเทศบาลนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละนี่คือแนวคิดของเราเทศบาลคุณภาพนำไปสู่อะไรล่ะเมื่อภายในองค์กรการจัดการองค์กรที่ดีเกิดขึ้นสุดท้ายก็จะเกิดสังคมคมคุณภาพ สังคมคุณภาพนี้หมายถึงพี่น้องประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นะครับสุดมันกลับไปห้าว่าเมื่อสังคมพี่น้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สุดท้ายประชาชน ก็มีความอยู่เย็นเป็นสุขและก็มีชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปเป็นสิ่งเหล่านี้พี่น้องครับผมจึงอยากจะขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันให้มากๆนะครับและก็ช่วยกันสร้างความรู้สึกว่าเรารังเกียจการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ซึ่งเป็นที่มาของการทำลายระบบประชาธิปไตยนะครับการปกครองที่ดีมาโดยตลอดนะครับเราเราก็ยังเห็นว่า เป็นที่มาของการหาประโยชน์ของนักการเมืองที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงซึ่งตกเป็นข่าวมาโดยตลอดและก็เราเห็นกันอยู่ทุกในแต่ละวันนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องชาวตำบลโพธิ์เสด็จนะครับช่วยกันส่งเสริมและก็สนับสนุนทีมพลังโพธิ์เสด็จขอให้เป็นพลังบริสุทธิ์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับในการบริหารงานเทศบาลตำบลโพธิ์เสด็จต่อไปนะครับ หนึ่งสิทธิ์ของพ่อแม่พี่น้องครับผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนมีขา ก่อนที่จะเลือกตั้งที่จะถึงเร็วๆนี้นะครับขอให้พี่น้องลองตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราต้องการอะไร ก่อนที่จะใช้สิทธิ์เพราะฉะนั้นนั่นคือคำตอบเมื่อพี่น้องได้คำตอบแล้วว่าพี่น้องต้องการอะไร วันนี้ความเดือดร้อนดินยังไม่ได้รับการแก้ไขหรือว่าแนวนโยบายของเราเนี่ยมันสอดคล้องกับความต้องการของพ่อแม่พี่น้องไหม เวลาที่เหลือครับหลังจากนี้ผมและทีมงานทั้งสองเขตจะเดินไปขอประตูบ้านของพ่อแม่พี่น้อง เพื่อที่จะไปรับทราบปัญหาและก็ไปบอกกล่าวว่าพวกเราพร้อมเราพร้อมจริงๆครับไม่ใช่พร้อมมันแบบว่าลวกๆเราคิดกันมานานแต่ละคนนะครับผมกลั่นกรองมาพอสมควรโดยเฉพาะฝ่ายบริหารของผมวันนี้ผมมี รองนายกซึ่งเป็นสมาชิกอบตเดิมตั้งแต่มีอบตจนกลายมาเป็นเทศบาลไม่เคยสอบตกในสนามการเมืองมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่าคนเหล่านี้ครับเป็นบุคคลที่รับรู้ปัญหาในการบริหารจัดการเทศบาลตำบลโพธิ์เสด็จในปัจจุบันไม่น้อยเลยทีเดียวเช่นกันครับสายมือของผมครับกับเหมือนกันเป็นมาตั้งแต่อบตสมัยแรกนะครับที่บ้านรู้จักในนามชาวบ้านเรียกซ่อทอน้อยคว้างว่าผมนี่เขาเรียกซ่อทอบาวเป็นที่รู้จักมักคุณเพราะฉะนั้นผมเชื่อเหลือเกินวันนี้เหมือนกับผมได้ กรองหัวใจมาเลย ได้บุคคลที่รู้เรื่องเทศบาลตำบลโพธิ์เสด็จมาตั้งแต่ตั้งหลกหลัก จนวันนี้ใช้เวลามาไล่สิบปีแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมมั่นใจว่าเที่ยวนี้เรานำเสนอปัญหาได้ทุกจุดความต้องการของพ่อแม่พี่น้องแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ขอใช้เวลานี้เพื่อที่จะบอกสื่อมวลชนว่าเราตั้งใจทำงานอยากจะให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ติดตามนำเสนอข่าวสารเหล่านี้ไปให้พี่น้องได้รับทราบในอนาคตนะครับเพื่อที่จะเห็นว่าการเมืองเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไหมการเมืองมันต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปเพื่ออะไรครับพอสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ชาวบ้านสะท้อนมาแล้วมันมีคำตอบอยู่ในใจของชาวบ้านอยู่แล้วเพียงวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องสื่อมวลชนมาอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณมากครับ ครับหลังจากนี้ครับผมก็อนุญาตพบปะอ่าอ่าโดยโดย ทั่วๆไปนิดนึงนะครับต้องขอกราบอภัยจริงๆพี่น้องนะครับที่มาให้กำลังใจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะถือโอกาสแนะนำเพราะว่าน้องก็จะได้ขัดเทปทุก <laughs> นะครับเพราะถ้ายาวเลยเดี๋ยวมันมันจะติดไปตรงนู้นเอาเราเก็บกันง่ายๆนะครับ ผมรวมจากเขตหนึ่งเลยนะครับเขตหนึ่งฐานที่หนึ่งคุณพิญโยชูสุวรรณนะครับกาวมาข้างหน้าสักหนึ่งกาวนะครับเพื่อที่จะให้มีความเด่นชัดนะหนึ่งกาวกับหนึ่งกาวครับขอบคุณมาครับคุณพิญโยชูชูสุวรรณเป็นตัวแทนในหมู่หนึ่งนะครับเขตหนึ่งนะครับท่านที่สองกับคุณปิยะพจจำเนียนหรือว่าโซ่ทอแมวนะครับเป็นตัวแทนหมู่ที่สามนะครับเขตหนึ่ง ท่านถัดมาครับคุณกิตติพงษ์จงกลหรือว่าน้องตอมนะครับอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งเช่นกันเป็นโซ่ทออยู่ปัจจุบันโซ่ทอตอม อีกหนึ่งท่านครับที่ผมฟันหน้ามาตลอดนะครับคือนักการเมืองผู้หญิง วันนี้ค่อนข้างจะห้ายากเลยเราก็จะปรารถนาจริงๆเลยที่จะมาทำงานการเมืองให้กับสังคมไม่ว่าจะเป็นสังคมผู้สูงอายุสังคมเด็กนะครับน้องวิจิตราวินิตเววนิตเวชารุ่งเรืองนะครับนามสกุลค่อนข้างยาวๆว่าเพื่อนนะครับเป็นตัวแทนหมู่ห้านะครับอีกฐานนึงครับซ่อทอโตก็เป็นที่รู้จักมาคุณกันดีกับคุณโซ่พลอามิตรนะครับนี่ก็คือสมาชิกสภาเทศบาลเช่นกันนะครับอีกฐานหนึ่งครับเพิ่งมามันมาดไปถอดประปาอันนี้หนักบุญตัวยงนะครับคุณวิโรจน์พุทธพงศ์หรือว่าซ่อทอโรจน์ครับนะครับมาจากวัดเด็กเดียว สำหรับรองนายกของผมวันนี้ที่ผมบอกแล้วว่าเป็นคนที่อยู่กับเทศบาล ตำบลโพธิ์เสด็จมาตั้งแต่รกรากตั้งแต่ลงเสาเอกกันเลยคือคุณชัยวัฒน์ชดารักษ์หรือว่าซ่อทอน้อยนะครับอีกฐานหนึ่งทางขวาผมกับคุณนุกูลอินทสุวรรณหรือว่าซ่อทอเบานะครับก็ถือว่าครบถ้วนสำหรับเขตหนึ่งมาที่เขตซ่องกับเขตซ่องก็บอกผมเป็นพื้นที่สีแดงนะครับพอเขาไม่มันปันมือว่าพื้นที่นั้นเขาหนามาโดยตลอดแต่เที่ยวนี้ครับสะท้อนปัญหาน้ำท่วมคราวที่แล้วคนในหมู่แปดตำบลโพธิ์เสด็จก็เห็นว่าเป็นปัญหาที่คาราคาซังไรมั่งเป็นคนเล่านี้ครับไม่ว่าจะเป็นคนแรกครับน้องมนตรีอารามศักดิ์หรือว่าน้องปองนะครับอันนี้ก็คือเรียกว่าหัวใจเป็นสาธารณะมาโดยตลอดนะครับในการทำการเมืองนะครับถัดมาครับเด็กนุ่มนะครับไฟแรงพอสมควรครับน้องไกรเทพวิเศษสิ้นครับน้องบอมนะครับนี่คือเขตซ่อง นะครับอีกฐานนึงครับไอ้นี่อยู่มันเรียกว่าทุกคนก็นึกไม่ถึงว่าจะเดินมาทางการเมืองวันนี้ตัดสินใจว่าเห็นว่าน้องแม็กหรือว่า เจ้าทองแม็กมีแนวคิดมีอุดมการณ์ที่น่าจะเดินไปกันได้ครับคุณกำจัดทุ่มมัดหรือว่าคุณแควดครับ อีกฐานหนึ่งครับไอ้นี่เป็นมาจังรู้แล้วเขียนในผมช่องนาดัด นะครับโดยตำแหน่งและภาระหน้าที่อดีตผู้ใหญ่อดีตอบตวันนี้ตัดสินใจแล้วว่าโดยประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เดินกันมาตลอดนะครับซ่อ ผู้ใหญ่แป้วบรรจบวีเมกกับ ลาชุดตำแหน่งผู้ใหญ่ครับ อีกฐานหนึ่งคุณบัญชาคณะแกบจากหมู่กาวเท่าต่อมอก็เป็นน้องไม่นะครับที่เคยลงสนามมาแล้วรอบหนึ่งเหลือเที่ยวนี้ตั้งใจว่าข้อแก้มือข้าวขายไม่นะครับขายพลังโพธิ์เสด็จส่วนนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมบอกตรงว่าแต่ละคนมุ่งมั่นจริงๆเราอยู่ในอยู่ในวินัยที่มันคือการเมืองถ้ามันไม่มีวินัยมันก็ไปกันยากครับ นะครับเพราะฉะนั้นน้องพรน้องพร น้องพรพรประสิทธิ์ลัทธิพุ่มนะครับหมู่เจ็ดนะครับตึกรังนกตรงนั้นกองรวย ไล่คน ไม่มันบันมืออยู่จังเลยว่าจะได้มากว่าจะตัดสินใจนะครับสุดท้ายศรัทธาในอุดมการณ์ของพลังโพธิ์เสด็จเลยเดินออกมา จากการความศรัทธาผมบอกเลยการเมืองถ้าไม่ศรัทธาเดินมาเนื่อยเปล่าวันนี้มาโดยความศรัทธาจะได้เต็มใจในการทำงานเต็มใจในการเดินที่เรื่องของผมกับข้างบนนะครับท่านอดีตผู้ใหญ่พลอยนะครับท่านอดีตผู้ใหญ่พลอย นะครับนี่คือที่ปรึกษานะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็ อดีตผู้ใหญ่วินนะครับเป็นคณะทำงาน นะครับนี่เป็นคณะทำงานอีกฐานหนึ่งเป็นที่รู้จักในวงวงกว้างค่อนข้างจะกว้างสมุนพี่ชายคนหนึ่งวันนี้มาช่วยงานผมในฐานะคณะทำงานพี่จอดบิ๊กจอดนะครับคุณช่วยพลฤทธิ์ ตอนนี้ทีมงานของผมนะผมบอกตรงว่าที่เข้ามานี่ไม่มีการต่อรองไม่มีการเรียกร้องใดๆในการทำงาน มันก็เลยเป็นเป้าหมายว่าเออมันน่าทำงานได้นุกเดี๋ยวนี้ซึ่งที่น่ากลัวที่สุดในการเมืองคือพอเดินก้าวเข้ามาก้าวแรกตั้งข้อต่อรองตั้งเงื่อนไข อีเอาตำแหน่งนู้นชิงกันโบไม่เชื่อที่ลำเลยแบ่งต่างกันแล้วอันนี้เลยน่ากลัวในทางการเมืองเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในพลังโพธิ์เสด็จทุกคนตั้งใจเข้ามาช่วยงานมากกว่าที่จะมาหาประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งผมอยากจะให้ตัวแทนซ่อทอมาพูดให้พี่น้องฟังสัก คนนะครับแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าเขาน่าจะถ่ายทอดความรู้สึกได้ว่าเหตุไร ผมถึงเดินมาตรงนี้เราเหตุไรเราถึงได้ทีมครบแล้วเราครบกันมานานเลยครับรอแต่ห่วงเวลาที่มันเหมาะสมว่าเราจะเปิดตัวกันวันนี้เป็นวันที่เหมาะสมแล้วครับแล้วก็บอกบอกตรงๆว่าวันนี้ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับ ทีมงานทั้งหมดเลยนะครับโดยกำลังใจที่เข้ามาช่วยเข้ามาดูแลเข้ามาสนับสนุนพวกเราวันนี้ เรียนเชิญคุณปิยะพจน์จำเนียนสักนิดนะครับเพื่อที่จะเป็นตัวแทนสมาชิก
กับผมครับก่อนอื่นก็ข้อกราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง บรรดาสื่อมวลชนและผู้มีเกียรติทั้งหลายครับ กับผมนายปิยาพจน์จำเนียนครับ อ่าหรือว่าสทแมวนะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเขตหนึ่งครับ ก่อนอื่นครับพี่น้องครับผมต้องขอแสดงความยินดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลโพธิ์เสด็จทุกท่านครับ นะครับ ที่ได้มีคนดี มีคุณภาพครับ อย่างปีแม็ก หรือสทวิทูลอัศภาสนะครับที่ได้ตัดสินใจนะครับนำทีมพลังโพธิ์เสด็จ นะครับ ลงสมัครว่าที่นายก เทศบาลตำบลโพธิ์เสด็จในครั้งนี้นะครับ พี่น้องครับถ้าเรากลับมาดูตามไทม์ไลน์นะครับ ของกกตนะครับ ประกาศไว้ว่าวันที่หนึ่งเนี่ยครับที่จะถึงตกลงตัวดือเนี่ยครับ จะเป็นวันประกาศการเลือกตั้งนะครับ แล้วก็สมัครวันเลือกตั้งนะครับพี่น้องวันที่แปดถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็ประกาศให้มีการเลือกตั้งนะครับในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับพี่น้อง ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้องครับ เรายังมีเวลาเหลืออีก หกสิบสองวันนะครับ ที่จะต้องมีที่จะถึงวันเลือกตั้งนะครับ ผมขอยืนยันว่า ทีมพลังโพธิ์เสด็จนะครับมีความพร้อม กังผู้บริหาร และสมาชิก กังช่องเขตนะครับ ที่จะเสนอแนวความคิดนโยบาย รวมทั้งการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยครับ ให้กับพี่น้องในชาวตำบล โพธิ์เสด็จนะครับ พี่น้องครับเรามีคงเราคงมีเวลาได้พบปะพูดคุยนะครับในห่วงของเวลา ที่จะมีการหาเสียง นะครับ ที่จะได้พูดถึงนโยบายรายละเอียดต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับพี่น้องครับ ผมขอให้พี่น้องนี่ครับช่วยเป็นกำลังใจ ช่วยกันสนับสนุน น้องแม็กปีแม็กลุงแม็กโซโตแม็กนะครับ ให้นำทีมพลังโพธิ์เสด็จนี่ครับ เข้าไปบริหารงาน เข้าไปบริการคน เข้าไปบริหารคนเข้าไปแก้ไขปัญหานะครับเพื่อได้รับใช้พี่น้องในเทศบาลโพธิ์เสด็จในเวลาอันใกล้นี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านสทปิยะหรือว่าสทแม่ไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับโอกาสนี้เรียกว่า เป็นบรรยากาศของพ่อแม่พี่น้องจะแสดงความยินดีถือว่าเป็นช่วงนึงเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญท่านมาเชียร์ใครก็ท่านให้กำลังใจกันไปนะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับด้านหน้าได้เลยครับเรียนเชิญครับ
พวงพวงมาลัยดอกไม้หรือสิ่งใดๆนะครับนำใจใดๆที่จะรวมกันแสดงออก เพื่อเป็นการแสดงความยินดีในการเปิดตัว สิ่งที่สำคัญก็คือว่า เป็นสัญลักษณ์เป็นเชิงสัญลักษณ์เรามากันที่นี้ไม่ได้เลือกเลือกตีรักมักตีช่างไม่ได้แปลโซ่ต่อแมวยืนอย่างเดียวได้อะไรนะครับ เป็นการแสดงออกเป็นความอบอุ่นที่เกิดขึ้นกับในเบื้องต้นในปฐมบทกับ ในปฐมบทกับ เป็นการทักทายเป็นการแสดงความยินดีกันว่าวันนี้ได้มารวมกัน เป็นการ ชื่นชม ที่กล้า ประกาศตัวเองว่าเป็นตัวแทน ของพี่น้องที่นี่ครับ นี่คือความอบอุ่น นี่คือบรรยากาศของความ รักใคร่นะครับที่จะ หลังจากนี้ต่อไป ภารกิจอันได้ล่วงก็คือช่วยกันเพื่อที่จะรณรงค์ หาเสียง เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายครับ
โชคดีทั้งสองคนโชคดี ได้รู้ได้รู้
เอานะครับตัดเสร็จ เชิญครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตสักนิดหนึ่งถ้าหากว่าสักแล้วไปยืนกันบนบันไดหรือว่ายืนกันแค่ๆรวมกัน ชูมือเพื่อเอาเรือเอาใจกัน สักเล็กน้อยนะครับ ถ้าเราจะย้อนไปในในไล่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 ปีที่ผ่านมา คุณแม็กหรือบอสซอทอแม็กนี่ได้บอกตลอดว่าโพธิ์เสด็จไม่ใช่เมืองชายขอบไม่ใช่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชายขอบที่จะไปผ่านาเคอกับ เทศบาลใหญ่หรือองค์กรใหญ่โพธิ์เสด็จมีศักยภาพพอที่จะเป็นหนึ่ง ยกขึ้นลังหนึ่งเองและก็จะพัฒนาไปในด้านต่างๆครับ ไม่ใช่ท่าแต่ว่าเขาทำไรแล้วกับพลัดลงมาชายขอบไม่ใช่ครับไม่ใช่ไปผ่านาเคอเขาครับนี่คือสิ่งที่เขายืนยันมาตลอด ก่อนที่จะ ลงสมัคร หรือว่าก่อนที่ก้าวสู่เส้นทางทางการเมืองที่โดยทำกับ ในวันที่เป็นสื่อมวลชน ในวันที่ แล่คนอื่นก็ทำงานก็บอกบอกว่านี่คือศักยภาพที่เกิดขึ้นสักวันหนึ่ง ผมจะขอโอกาสตรงนี้กับสักวันหนึ่งผมจะทำพื้นที่ตรงนี้ ให้เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเข้มข้น มีหลัก หลักในที่นี้ก็คือการพัฒนา ในรูปแบบต่างๆขึ้นมาให้มีความมั่นคงและยั่งยืนไปข้างหน้ากับนี่คือผลักการพาท้องถิ่นไปข้างหน้ายืนยันว่าไม่ใช่ พื้นที่ชายขอบไม่ใช่พื้นที่ที่ไปผ่านาคือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ก็อย่างไรก่อยข้อมั่งก็อย่างไรก่อยข้ออานิสงส์นะครับแต่ว่าวันนี้เป็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เข้มแข็งสามารถจะยืนหยัดด้วยตัวเองได้สามารถที่จัดการตัวเองได้ในรูปแบบต่างๆและการนำพา ตรงนี้ไปเพื่อความเจริญเพื่อความยั่งยืนของท้องถิ่นนี่คือนี่คือปณิธานนี่คือความมุ่งมั่นที่เกิดขึ้น คงคงเท็จนะครับตรงนี้เดียวยืนกันแขแขยับกันแขแขทุกฐานสมผลกันก็ได้ครับไม่ต้องเป็นเคสสมผลกันเป็นหนึ่งเดียวแล้ววันนี้พลังโพธิ์เสด็จเป็นหนึ่งเดียวยืนแขแขชูมือชูไม้กัน
ได้
เชิงสัญลักษณ์กันสักนิดกับสมผลกันก็ได้ครับไม่ต้องเคสนุ่งเคสใดครับ
อ่าอ่า โอเค
อ่า เอาตามนัดกับไม่ต้องเรียงตามความโล่ความชุ่งความไรเอาตามนัดสมปนกันเลยกับสมปนกันเลยอ่าเอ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 า ถ้าเป็นภูเก็ตก็บอกว่าชูมุยชูมุย ชูมือครับ บอกถึงความเข้มแข็งบอกถึงพลังที่เกิดขึ้น จะร่วมกันเป็นพลังที่จะรับใช้ท้องถิ่น วันนี้เงินไขตัวแปรอื่นๆในท้องถิ่นเนี่ยมีมากแต่ว่าวันนี้เราจะรวมกันเป็นพลังพลังที่เข้มแข็งพลังที่จะแสดงออกถึง พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลโพธิ์เสด็จในความรับผิดชอบตรงนี้ครับเอาละครับเสร็จขอบคุณขอบคุณ
ยกไว้ยกไว้
ขอบคุณ
แข็ง กำมันแน่นๆ ยกมือหน่อยยกมือหน่อยชูชู
อ่ายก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 ชูมุยชูมุย เอาครับขอบพระคุณทุกท่านครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ หลังจากนี้กาถ้ายังไม่เต็มอิ่มเต็มคำ เพื่อนสื่อมวลชนกาอีสัมผัสแยกสัมผัส ผู้ประสงค์จะลงสมัครนายกเป็นการส่วนตัวกาเรียนเชิญครับ เล็กเดียวแถลงกันข่าวๆเป็นทางการบางที ประเด็นปลีกย่อยอาจจะ ตกหล่นหรือว่า อยากจะนำเสนอแง่มุมหนึ่งแง่มุมใดทีนี้ครับ ก็รวมกัน ช่วยกันวันนี้ เพื่อนซื้อเพื่อนซื้อนี่ถ้าหากว่า เอาแต่ประชากรซื้อผมว่า บ้านบนไปแล้ว ก็ไปครับ บ้านบนไปแล้วครับแต่ว่าวันนี้มาให้กำลังใจเชิงให้กำลังใจกันเชิงติดตามเชิง เชิงบอกกล่าวเอากับ
ได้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 คุณออกมาใหญ่ใหญ่ใหญ่
ผมกาเวลาพิษชีวิตเปลี่ยนเลย ทุกไปทูนจริงไม่ว่างปรับบน แล้วก็มากว่านั้นเลยก็คือวันนี้ถ้าหากว่า ให้พิธีกร หรือโค้ชซอกกองสื่อมวลชนมาทำหน้าที่กันคนนิดคนอุ้ยนี่ นี่นี่นี่เอาน้องพี่ติ้วมามามาพี่ติ้วพี่ติ้ว คนนิดคนอุ้ยผมว่ารุงกับ สาวที่มีเชิญเชิญคุณอนุมาเรียบร้อยวันนี้พี่ใหญ่ของเราคุณชุติพรเพ็งเจริญ หัวหน้าเชิญสักนิดครับเชิญเชิญสักนิดครับเชิญครับเชิญครับ พบปะพบปะกันหน่อยพบปะกันหน่อยอุตส่าห์มาเป็นกำลังใจ คุณสุทธิพรเพ็งเจริญฟังมาตั้งแต่เด็กๆ
เอ้ยไม่ใช่แก้ที่ฮั่น
เอ่อคราวไม่ลงกี้ไม่ว่างทีเดียว
ครับ
นี่อาสุทธิพรเพ็งเจริญนะคะนี่
ครับขอบคุณมากครับมาให้กำลังใจ พี่แม็กพี่แม็ก <laughs> ครับก็ดีใจครับ นะ นะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนอ่าขอบคุณมากครับ อืม อ่าครับขอบพระคุณมากครับพี่ไพฑูรย์ นะฮะอ๋อ พี่เคขอบคุณครับอ่า ครับพี่เคพี่เค
อ่าดีเจเคมีเป้าหมายนะคะวันนี้
ว่าง <laughs> ขอบคุณมากครับอ้าวติ๋วเอาจัดการเลย
วันนี้ วันนี้ไม่มาคงไม่ได้ค่ะอาเพราะว่าที่อยู่ที่กินตั้งแต่สมัยสาวๆนะคะ
เพราะ เราที่ อยู่ที่นี่
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นแหล่งรวมพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนเพราะฉะนั้นวันนี้สื่อมวลชนก็เลยมากันทุกรุ่นนะคะ
ครับ โอ้พี่แม็ก ทุกนี่ก็รู้จักกันมานานนะฮะหลายสิบปีแล้ว
นะเออ
ก็ดีใจดีใจมีโอกาสมาแสดงความดีใจก็แน่นอนครับนายก
นะ ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ค่ะ วันนี้เราถือว่ามาให้กำลังใจ
ขอบคุณครับ
เฮียที่รักของเราอ้าวป้าจ้อยมาแล้วค่ะป้าจ้อยค่ะพอดีเลยไม่เป็นข้องเต็นค่ะไม่เป็นข้องเต็น
อ้าว ขอบขอบขอบคุณป้าจอยขอบคุณป้าจอย
เอาป้าจ้อย
แม็กประจอน
โอเคมาเคเคเคมามานี่ก่อนมึง อ่านี่ดีเจเคนะครับคริสฮาซาล
มาแล้วมาแล้ว คือที่มาชาเนี่ยขึ้นเป็นนายมือปอกแดงถึงแพมาเกิดอะค่ะตีสามได้เลยวัวชาวันทำบุญรับสิ้นรับพรพอกลางคืนก็อบายมุกอะค่ะแพ้ค่ะถ้าหนาอาจจะลุกขึ้นเร็วกว่าบอกแพ้ลุกขึ้นไม่ค่อยรอดค่ะ
ตัวอย่างไม่ดี
มึงอะไร แพ้แล้วพาทุนวิ่ง คิดกันแพ้แล้วพาทุนวิ่งอีการกันทำเพลง
เดี๋ยวบ้าแสดงความยินดี
ไม่ต้องยินดีไรพอเปิดตัวไหวลงนายกนักหนาแล้วนี่
ครับ เออ
ใช่ไหม พอเปิดตัวว่าแม็กอีลงนายกกันนะแล้ว ถึงไม่ต้องมาแสดงความยินดีได้ดีใจกันตั้งแต่วันมันเปิดตัวแล้วไม่นาเพื่อนนี่ทำเสียงลงเฉพาะทำให้ฟรี
อ๋อ เออ
เพื่อนกูเอออะไรทำให้ฟรี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เม็กขวักตังให้ส่งพันก็เดี๋ยวอ่ะ
ชัดเจนนะ กูไม่เอา
เอ้ย
เลิกเล่นนะ
โอเคครับ
นี่นี่นี่เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจอ่ะแล้วแล้ว นะตรงนี้ตรงนี้
ค่ะ อารมณ์พูดเราไม่ขึ้นเราไม่ขึ้น วันนี้พี่น้องสื่อมวลชนที่มานะคะมาบรักเฮียนะคะ
อ่า ครับ
มีการสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดในลำพูน
นี่นี่นับนับเลยยี่ห้าเลยครับตอนนี้พี่น้องชื่อมวลชนเรา
ค่ะ ไม่ไม่ถึงยี่ห้าปี
ยี่ห้าคุณ
อ๋อ
ยี่ห้าปีเอ็น
ค่ะ
นะครับ
นี่มีที่ผมรัก
คือแหล่งเดียวผมไม่ไม่อยากอีอีประกาศเหมือนประจอยประกาศ
ค่ะว้า
ว่าพอแสดงตัวแสดงตนไหวลุงนี่มันหนาตั้งนานเลย
อ๋อค่ะ
นะครับ หนาตั้งนานแล้วพี่น้องประชาชนหรือสื่อมวลชนเรานี่ก็รับรู้รับทราบกันเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ผมจะทุ่มเทนะครับในการ ดูแลช่วยเหลือกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวตรงไหนเดือดร้อนเดือดร้อนตรงไหนมีปัญหานี่นะครับพี่น้องโทษโทษก็ดีนะครับรองนายกก็ดีตัวนายกก็ดีกับเตรียมนะครับที่จะลงไปลุยทำงานกันเพราะพวกนี้ไม่เหน่งกับ
จ้ะ ค่ะ
ไม่เหน่งกับมือไม่เหน่งกับปากก็ไม่จะเหน่ง
การรู้ตอนรับท่านนายกสมาคมผู้สื่อข่าวคนไม่ลาสุดเลยค่ะ
คุณสุเชษฐ์แดกรุนกับ
ทุกเชฟแรกรุนนะคะ
ภรรยาป้าจอยเอ้ยเอ้ยพวกป้าจอยอ่ากูว่าใจแกโดนเลยเดี๋ยวใจโดนตาเลย นายกเขตมารอนทันที
อย่า อย่าไปยื่นแกอย่าไปยื่นแกพี่ตุ้มช่องสิบเอ็ดนะ
อ่า
อ่าอย่าอย่ายื่นแกพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
อยู่อยู่ห้างอยู่ห้างอะไร
แต่วันไปได้แล้ว
อ่า
พี่เบิร์ดไปอ๋อพี่เบิร์ด
จะโย นะครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศแบบเป็นกันเองเลยคนรู้กันในลักษณะพนีนะครับ
ค่ะ
ไม่มีบ้านหลังนี้ที่ไม่มีอาคารนี้ที่
แต่แรกตรงนี้เป็นล่านี่นะตรงนี้เป็นล่า
อ่าที่เหลือเป็นล่าอยู่นะครับเป็นล่าอยู่ก็จะมีบ้านดูบ้านหลังหลังเก่าตรงนู้นนะครับแล้วก็มาหลังนี้แม่ก็พออยู่
อ่าไอ้เรื่องไม่รู้ค่ะหลังจากนี้พีเคมาบ่อยเฮียไม่ต้องกลัวนะคะเฮียแม็กไม่ต้องกลัวเราหลังจากนี้ไปพีเคคารินหาสั้นจะมาบ่อยกว่าเพื่อนนะคะ
อ่า
<laughs> มีความหมายซึ่ง
มีป่าไม้มีป่าไม้ ระวังนะระวัง